ทุกเช้าตื่นมาต้องทำอะไรบ้างนะครับ เบื้องหลังความคิดเบื้องหลัง ความสำเร็จ เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับผม มีนี่เลยครับกาแฟนะครับ กาแฟนี่ดื่มไปแล้วนะฮะ มีกาแฟ <laughs> มีอุปกรณ์นะครับ ที่จะตั้งมือถงมือถืออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ มีโคมไฟนะครับ มีไฟต่างๆนะครับ มีคอมพิวเตอร์เล็กๆนะครับ ที่จะหาข้อมูล มีพระนะครับ เอาไว้แบ่งปันความคิดพี่น้องนะครับ แว่นมีกล้องนะครับ ที่จะให้ข้อมูลนะครับ เอาไว้ในการที่จะแบ่งปันนะครับ ให้ความรู้นะครับ อ้อลืมไปอย่างหนึ่งมีอะไรอีกครับ มีตัวนะครับที่จะมา อันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่า Ultra Wide ที่ใช้เสริมเข้าไปกับโทรศัพท์มือถือนะครับเลนส์ Ultra Wide กับ macro ทำให้ภาพที่เรา present เนี่ยชัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์นั่นแหละครับคือเบื้องหลังต่อไปก็โซโล่นะครับ หรือว่าลุยครับทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นแต่พี่น้อง FC กัลยาณมิตรแฟนคลับทุกคนเท่านั้นเองครับ